ที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป เชิญโค้ชโจยบอย เลือกเลยครับ
โอ้โห เลือกใครอะมึง นี่มีความหมายแบบไปกับชีวิตส่วนตัวเลยนะ ว่ามึงจะเลือกคนก่อนหรือคนหลังนะ อ่า ยากมาก ไม่แบบปวดหัว อ่า
ต้องเลือกแล้วครับโค้ชโจยบอย
ขออนุญาตเลือก
สวัสดีครับ มีใครเข้ามาบ้าง
ปรางทิพย์ครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณปรางทิพย์ด้วยนะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ
ดีตอนเย็นนะฮะ มาไลฟ์หน่อยนะ ทาง ไอ จี นะครับ แวะไปทุกช่องทางเลย สวัสดีครับ น้องอะไรเอ่ย
โอ้โหพลอย
รจนะเหรอสวัสดีครับ
ปรางทิพย์นี่เก่งมาก เก่งจนแบบว่า
ใครเข้ามาแล้วนะ พิมพ์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ
เก่งที่สุด จับคู่ถูกมาก
สวัสดีพี่ติ๊ดนะครับสวัสดีทุกคนครับ
คือตัดสินใจเลือกปรางเพราะว่า ถ้าเอาอารมณ์ไปแฝงร้องด้วยอารมณ์
ดีตอนเย็นดีตอนเย็น
เขาตีโจทย์ล้ำลึก มากๆ
คุณพลอยครับ มีอะไรที่จะคุยกับโค้ชโจยบอยไหมครับ
ทำอะไรกันอยู่ครับทุกคน
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอบคุณ เฮียมากเลย
ดู The Voice อยู่มันมากเลย
โจทย์ยากเหมือนกัน
ร้องกันแบบโหดมาก
อ่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมี All Star หนู
ถึงบ้านไวจังเลย ถึงจริงๆถึงนานแล้วครับ
ตัดสินใจแล้วว่า
มันมันใกล้มากพี่ติ๊ด
หนูจะไม่ร้องเพลงแล้ว
มันแบบ แค่แบบชั่วโมงกว่าๆอะไรเงี้ยก็ถึงแล้วครับ
คือช่วงที่มีโควิดอะค่ะ หนูก็ไม่ได้ร้องเพลงนาน พอกลับมาร้องอีกครั้ง หนูรู้สึกว่าหนูร้องเพลงไม่ดีเท่าเดิม
Hello Sanish Sanish เหรอคุณ Sanish
ต้องขอบคุณรายการ
Sanish
The Voice All Star ที่
สวัสดีครับ
ปลุกไฟพลังในตัวหนูขึ้นมาอีกครั้ง
น้องที เอ็ม ต้องน้องจากเอสเคเอ็น
เหมือนตอนซีซั่นหกเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่หนูจบม หกหนูก็ตั้งใจที่จะเรียน
เอส เคเอ็นจำได้ครับจำได้ ดีใจนะที่ยังติดตามกันนะครับผมสวัสดีป้าตีนะครับ
แล้วก็ร้องเพลงเราร้องมาทั้งชีวิตเรารู้สึกแบบว่า
สวัสดีทุกคนเลย
มันถึงจุดอิ่มตัว แต่รายการ The Voice ปลุกไฟให้หนูที่เป็นครั้งที่สอง ที่ทำให้หนูรู้สึกว่าการร้องเพลงไม่จำเป็นต้องต้องแพ้หรือต้องชนะ
แอบแอบดู The Voice อยู่ โหดมากเลยพวกแก ปางทิพย์อะ
การร้องเพลงคือสิ่งที่หนูรัก
ร้องได้ไงกับคนเนี้ยโหดมาก
หนูแค่มาแสดงบนเวทีทำสิ่งที่หนูรัก ส่งผ่านสิ่งที่หนูรักไปให้ทุกคนได้รู้สึกหนูรู้สึกภูมิใจมากๆขอบคุณเฮียมากๆเลย
สนุกสนุกมากป้าตี สนุกไม่สนุกฟังจากเสียงอะเสียงผมแหบเลยอะ ผมร้องจนเสียงแหบเลยวันเนี้ย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพลอยด้วยนะครับ
มันมากเลยอะ จัดเต็มมากเลยค่ะใช่ครับ
อย่าเลิกร้องนะลูก
เหนื่อยไหมคะ
มันเริ่มไม่ได้แล้ว
มัน ถามว่าทำงานมันเหนื่อยไหมมันเหนื่อย แต่ว่ามันสนุกครับ มันสนุก วันนี้มันสุดมากสุดจนเสียงแหบไปแล้วตอนนี้
เลิกไม่ได้เลิกได้ยังไง
คือร้องเสร็จก็คือ
เลิกได้
เสียงไม่มีนะ นี่นี่กำลังนี่ดีขึ้นละ ฟื้นคืนมาละได้ได้กินข้าว
เลิกไม่ได้ร้องมาได้ขนาดนี้โอ้ย
กินข้าวกินน้ำก็
มารับน้องไปหน่อยเลยมารับน้องไปหน่อย
รู้สึกว่า ดีขึ้นนะครับ
อยากบอกว่า น้องร้องเพลงเก่งมากๆอยู่แล้วเราไม่อยากให้น้องแบบ
มีใครได้ดูไลฟ์สดไหม
ท้อไม่อยากให้น้องทำเหมือนที่น้องพูดบนเวทีว่าน้องแบบอยากจะเลิกร้องเพลงเราเสียดายวิชาที่น้องมีอะไรเงี้ยเราอยากให้น้อง ลุยมันต่อพยายามอีกนิดนึงหรือถ้ามีโอกาสเราก็อยากพาน้องไปร้องเพลงด้วยกันค่ะ
อยากไปดูเลย
ก็อยากจะฝากบอกพลอยว่าอย่าหยุดร้องเพลงนะครับ skill ขนาดนี้เนี่ย
น้องกุลดา
มันไม่น่าจะมีกันทุกคนนะ ที่มีความสามารถขนาดนี้เนาะ
อยู่ไหนนะ
สู้ต่อครับลุยต่อ
ได้ดูใช่ไหมครับ อยากไปมากจริงเหรอป้าตีเสียดายอ่ะ ไม่ได้ดูแต่ไปดูสดๆค่ะนี่น่ารักมาก เป็นไงบ้าง น้องรจนะเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกใช่ไหมหรือพี่ปะหรือพี่พี่หรือน้องอะ
ที่ดีกูเสียงน้อง
สนุกไหมอ่ะ อยากรู้คนดูสดๆสนุกป่ะ
ทำให้เราทำรายการนี้ขึ้นมาครับกรุงศรีเดอะโค้ชโค้ชเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่ายกับสามรายการออนไลน์ มีปัญหาอย่าเก็บไว้ถามกันเข้ามาได้เพราะทุกปัญหาแก้ไขได้ด้วยความรู้แล้วพบกันครับกรุงศรีเดอะโค้ชโค้ชเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่าย
แต่วันนี้ผมสนุกมากนะ ศิลปินเยอะมากเลย วันนี้ศิลปินใครไปวันนี้คือคุ้มมากเลยนะศิลปินเยอะมาก
น้ำก๋วยเตี๋ยวเฮ้ย
เจอพี่นี่ด้วย
เยอะสุกี้ปะล่ะฟ้าไทย
พี่ปีเตอร์สี่สิบห้า สี่สิบสี่สี่สิบห้า
ซุปน้ำใส อร่อยง่าย ได้หลากหลายเมนู
Yes I like ตะแนวตะแนวนะ แกน่ารักมากเลย
ไทยผงทำซุปน้ำใสและน้ำข้น
เมาส์แกตั้งนานนะ แกน่ารักมาก
นายชอบเหมือนเดิม
เจอครั้งแรกนะฝากติดตามด้วยนะครับ
นายดื่มสกอตรังนกแท้รอยัลโกลด์ทุกวัน
ว่างๆก็มาเจอกันนะครับ
สกอตรังนกแท้รอยัลโกลด์รังนกแท้สีเหลืองทองจากถ้ำธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยพี่ดิวมา สวัสดีพี่ดิวครับ
เริ่มวันดีๆ เช้านี้ดื่มสกอตรังนกแท้แล้วหรือยัง
ใหม่พิซซ่าซีฟู้ดญี่ปุ่นอร่อยคู่ซีฟู้ดแซ่บวาซาบิสั่งเลยที่เดอะพิซซ่าคอมพานีสิบเอ็ด สิบสอง
ชีวิตเหนือระดับคือชีวิตที่อิสระจากทุกข้อจำกัด
ตอนนี้ก็คือแบบ เริ่ม ง่วง
สิ่งความเป็นไปได้ ผ่านสิ่ง
ใช้พลังงานไปเยอะ
จากโลก
ใช้พลังงานไปจนเสียงแหบเริ่มเริ่มง่วง นะพี่ดิวพี่บอกโอ้โหมือลั่น <laughs> เฮ้ยวันนั้นดีใจมากที่ได้เจอพี่ดิวแล้วก็
สะอาดสดชื่นยาวนาน
ได้มีโอกาสเป็นเกียรติมากๆได้ร้องเพลงกับพี่ดิวนะครับ ที่สยามนะครับมีโอกาสต้อง
ยาสีฟันไอริส
แจมกันสักเพลงนะพี่ดิว
จุดบางไม่ปวด
สวัสดีครับผมคุณเบบี้
บอบบาง
คุณโฟกัสผมขอโทษด้วยครับพลาดไปจุดไหนไม่รู้เพจก็เสียไปที่บล็อก
วิตามินหนึ่งร้อยเท่าซึมลึกผิวดูไบรท์ในเจ็ดวันไกลจุดดื้อ
เอ้าเหรอครับ โฟกัสอายุเท่าไหร่เอ่อยี่สิบเก้าครับ
เที่ยวแบบ
ยังไม่ถึงบ้านเนี่ย
เรื่อง
จริงเหรอคุณชามชามีน
เพื่อนก็
สนุกไหมพี่วิพทุสนุกมากครับ สนุกเสียงแหบเลยเนี่ย
ความเท่ ไม่ห่างกันเลย
วันนี้คือสนุกมากนะสนุกจริงคือแล้วคือแบบคนเยอะอะคนเยอะ
ช่วยดูแลธรรมชาติ ธรรมชาติดูแลสวรรค์
คือแบบ ปกติเราไปงานอย่างเงี้ยฮะ
แค่ดูแลกันและกันเพิ่มขึ้นอีกนิด
คือเขาจัดหลายวันคนก็จะแบบ
ก็ใกล้ชิดความสุขได้ยิ่งกว่าเดิม
เดินผ่านไปผ่านมาแต่นี่คือคนเขานั่งรอดูแบบ
ยิ่งไป ยิ่งใกล้ยิ่งสุขใจของทุกเลย
ตั้งแต่เริ่มคอนเสิร์ตจนจบเนี่ยคือคนแบบแน่นมากนะ
เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
อืมก็เลยแบบ feel มันมันมาตั้งแต่เริ่มเลย
รังสรรค์ทุกช่วงเวลาของคุณ
อยู่บนรถเมล์อ่ะโอเค
ด้วย โรโคน่า
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ให้เติมรสอร่อยได้เกษมแชมป์คัมเมอร์ที่แน่นอน
อ๋อ
สัมผัสความหอมอร่อย
ไม่ใช่โดนเฟซปิดกั้นหรือเปล่า
ใหม่โรโคน่าโร
อืม มันสีแดงหวานกว่า เสบียงจากแม่แม่นะฮะ
เข้า
เฮ้ย
นี่
สีสวยอะ
เรียนรู้ได้มากขึ้น
ไอ้ธมน
ผู้โดยสาร
ธมนวัน
พี่ก็พร้อมมาก
หล่อจังครับอืมปากหวาน
เพราะกว่าสองปีที่พวกเราไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกัน
ขอบคุณมากครับ
เราดีใจที่ได้กลับมาใส่ใจทุกคนอีกครั้ง
นี่เพิ่งย้อมสีผมเมื่อคืนอ่ะ
แอร์เอเชีย
ช่วงเวลาของชีวิตสุขภาพเป็นเรื่องคาดเดาไม่ได้
ย้อมเองก็ ย้อมเองก็
eHealth Plus และ Elite Health
ย้อมแบบลุ้นมากว่า
คุ้มครองสุขภาพเราจากผู้ขั้นสูง
มาย้อมเองไง
ที่พร้อมดูแลคุณในทุกช่วงเวลาของชีวิต
เชื่อพี่กัดจังครับ มันยิ่งแบบ
จากเมืองไทยประกันชีวิต
ยิ่งคนเยอะแล้ววันเนี้ย
เตรียมความสุข
แม่แม่พี่พี่มาให้กำลังใจกันโอ้
เอาพรุ่งนี้
มากันเยอะนะเนี่ยตอนแรกไม่คิดว่าจะแบบมากันขนาดนี้นะครับแม่แม่พี่ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่า
อันนี้
มาให้กำลังใจกันแน่นมากๆครับก็ดีใจมากๆเลยยิ่งแบบมีกำลังใจที่ดีในการแบบ
น้ำนม
อยากจะมอบความสุขมอบความสนุกให้ทุกคนบนหน้าเวทีด้วย
บีหนึ่ง บีสิบสอง
ดูเดอะไวท์มันใช่ใช่ครับโยนมาให้มั่งอ่ะ
ปกติของระบบภูมิคุ้มกันและมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมองวีฟิตดื่มทุกวันดีทุกวัน
มีเยอะเลยอ่ะ ง่ำ
แซลมอนจากนอร์เวย์ เติบโตอย่างธรรมชาติในน้ำที่ใสสะอาดและเย็นเฉียบ
อยากกินองุ่นมาน้องมามา สีสวยมากค่ะ
รสชาติที่อร่อย
เอาอ่อนกว่านี้อีกนี่ไม่ได้กัดเลยน้อง
ความลงตัว ในทุกมื้ออาหารแซลมอนจากนอร์เวย์
อันนี้แบบ
ความสารอาหารของแซลมอนนอร์เวย์ที่ทานได้
ย้อมแบบว่าไม่ได้กัดนะเนี่ยแต่ว่านี่ย้อมเองไงแต่ว่าถ้าไปทำที่ร้านเดี๋ยวเดี๋ยว
มีดรอป Baby Love
เดี๋ยวให้ที่ร้านทำให้
เยี่ยมซึมซับรสถึงสิบชั่วโมง
ให้ที่ร้านทำให้สวยๆอันนี้ทำเองไง
คุณภาพดีว้าว
เสียงเคี้ยวดังมากอ่ะ
ใช้
เอฟ ซี คงอัดอั้นโอ้ดีใจอ่ะดีใจมากครับดีใจมาก
เอ้าฮัลโหล
คิดถึงเลยคิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยครับคือ
จอใหญ่เวอร์ตรงนี้ใส่ของได้ด้วยแค่หลังก็มี
การได้เจอกันเนี่ยดีมาก
wireless charge ก็มา
เรียกพี่ดีห้ามเรียกแม่
จี เอส เป็นตัวตนขั้นสุดหลุดจาก
<laughs> พี่ ไม่ได้กัดยังเออไม่ได้กัดเลยไอ้ เนี่ย ซื้อมานะที่ย้อมผมอะ หกสิบเก้าบาทมั้ง เนี่ย ก็คือย้อม ย้อมรอบแรกใช่ปะตรงนี้มันมันยังติดดำอยู่ก็เลยย้อมสองรอบ
ยาหม่องน้ำเสียง
มันก็เลยได้สีแบบก็สว่างสว่างนิดนึงนะ
ทั้งแมลงสาบกัดต่อย
เนี่ยอวดของอะไร
เมื่อย
ของอะไรของอะไรวะ
จุกเสียดแน่น
อืม
หรือหน้า
มีการ์นิเย่ปะ
ยาหม่องน้ำเสียง
มันเป็นแบบเหมือนยาสระผมอะ การ์นิเย่ปะจำจำยี่ห้อไม่ได้หรอ แบบ สีเจ็ดเบอร์เจ็ดจุดสาม เบอร์เจ็ดจุดสามจำได้ว่าเบอร์เจ็ดจุดสาม แล้วคือย้อมแค่สี่สิบนาทีอะแบบไม่ได้กัดนะเนี่ย เออไม่ต้องกัดแล้วแบบผมงงว่ามันติดแบบขนาดนี้เลยเหรอแต่ว่าผมยังมีสีในใจ สีในใจที่อยากจะทำแต่ว่าผมไม่รู้มันคือสีอะไร ดังนั้นเนี่ยผมจะต้อง ไปร้านแล้วก็ถามเขาว่าสีอะไรแล้วก็ให้เขาทำให้แต่ว่า มันกระทันหันไปไงผมก็เลยต้องรีบย้อมวันนี้ก่อนเพราะว่า ผมมันสีดำแล้วผมผมเหมือนเหมือนแบบสีแดงมันเหลือนิดเดียวแล้วสีดำมันมาเต็มหมดแล้วก็เลยต้องย้อมเพราะว่า มันดูตลกอะถ้าสีมันแบบเป็นสองสีแล้วมันไม่สวยอะมันเหลือแค่นิดหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยต้องย้อม ใช่ครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกัดก็ติดสีออกมาสวยเนาะขอบคุณครับ โอเคนะโอเคนะสำหรับแบบราคาแบบ ห้าสิบหกสิบบาทก็ได้ที่นี่ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วจริงๆชอบสีนี้อยากเห็นตัวเล็กทำมั่ง ใช่จริงๆน้องก็อยากทำนะพี่พี่ประทู แต่ว่าน้องทำไม่ได้ไงน้องเป็นข้าราชการน้องก็เลยย้อมสีไม่ได้จริงๆน้องอยากทำมากเลยอยากทำสีผมอะ ผมก็เลยบอกว่าไปซื้อวิกมาใส่ <laughs> ซื้อวิกมาใส่เอา
คุณอยากเจอใคร
ไม่ต้องยอมไปซื้อวิกมาใส่
เพราะเป็นเพื่อนกันมา
น้องก็เอาน้องก็จะแบบว่า ให้ผมทำแทนเนาะผมชอบน้องชอบสีอะไรก็จะเอามาละเลงใส่หัวผม <laughs> ผมเป็นหนูทดลองมาทำแทน
จะต้องคู่กับอีบิวเหรอ
คือ เป็นคู่ที่ทีมงานส่งเข้าแข่งว่า
อืม
จริงเหรอ
อร่อย
บิวแตงโมเป็นคู่ที่
อืมเสียดายอะ
เคมีบางส่วนที่ตั้งแต่เรายังไม่เห็นว่าแบบเพลงจะออกมาเป็นยังไง เรารู้อยู่แล้ว
น้องทำไม่ได้
อารมณ์มันก็ต้องถึงประมาณ
เดี๋ยวผมทำเผื่อ
อยู่แล้ว
เฮ้ยสีแดงอร่อยอ่ะ
รู้สึกดีใจเอาจริงๆเราอยากคู่กับบิวเหมือนกันเขามี emotional ที่แบบ
ใช่ครับพี่ติ๊ดจริงๆอ่ะ
เราชอบมันมาจากใจเขาจริงๆอะความรู้สึกมัน
ทำเองอ่ะไม่ไม่แพงแล้วก็สมมติเราไปที่ร้านใช่ไหม ผมทำล่าสุดประมาณ
บิวสามารถร้องกับใครก็ได้แต่ว่าถ้าจะให้เลือกจริงๆอ่ะ
พันเจ็ด
น่าจะเลือกแตงโม
เอ้ยประมาณสองพันนะตีไปสองสามพันนะ
เพราะว่า ไม่ได้เก่งแค่เทคนิคนะแต่เขาเก่งเรื่องของการสื่อสารอารมณ์
ถ้าสมมติว่า ตัดด้วย
performance จนบิวรู้สึกว่าเฮ้ย
ตัด ย้อม
แตงโมแม่งเป็นครูคนหนึ่งของบิวนะที่แบบว่าบิวเรียนรู้จากเขาแล้วบิวปรับใช้อะไรเงี้ย
เผลอๆต้องกัด ก็ตกไปประมาณสองสามพันเลยนะทำผมทุกวันเนี่ย
ในเมื่อผมเอาแบบวัตถุดิบชั้นดีแบบนี้ผมหวัง
แบบ ราคาแบบ
การเจอเจอของแบบ
แต่ว่าตอนนั้นผมทำเพราะว่าผมอะ
ชั้นเลิศครับคุณชาคริต เพลงที่เราจะร้องด้วยกันนั่นก็คือฟังสิ
ต้อง ต้อง
เคยได้ยินแต่ว่าไม่ได้ฟัง
ทำเอ็มวีปล่อย เอ็ม วี เพลงใหม่ผมก็เลยทำไปหาช่างให้ช่างทำให้กลัวทำออกมาแล้วมันไม่สวยไงเราก็เลยใช้ช่างทำให้แล้วก็ล่าสุดก็ให้ให้ช่างทำให้แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีเพลงใหม่อีกอะ
แบบจริงจัง คือวันนี้ได้ได้ลองฟังจริงจังแล้วก็คือ ยาก
ผมก็จะไปให้ช่างทำให้นะเพราะว่าผมมีสีในใจแล้วว่า
โมทำมาได้ดีมาก
ผมอยากใช้
คือมันกลายเป็นว่าเรา respect เขามากขึ้นกว่าเดิม
สีเนี้ยในในในเพลงมากกว่าแต่สีโทนพวกนี้ผมย้อมเองได้สบายแต่ว่ามันจะมีสีแบบพวกที่แบบ เอ่อที่เราไม่รู้ว่ามันคือสีอะไรแล้วก็เราเราไม่รู้ว่าไปซื้อยังไงอ่ะอืมมันยากไง รอรับของนะเร็วๆเอ้ยของอะไรอะพี่
สนุกมากพอได้ซ้อมกับวิวสนุกมากคือแตงกับวิวเหมือน
แป๊บนึงนะทุกคนผมไปล้าง
การตีความหมายเพลงนี้วิวมองว่าแตงโม
องุ่นเพิ่มก่อน ผมว่าสีแดงอร่อยกว่าผมขอไปล้างองุ่นแป๊บนึงนะฮะแป๊บนึง
ดูแบบใจเลย แต่คือมันกลับกลายเป็นว่า ทำไมอ่ะคือเรารักเราไม่มากพอหรอหรือว่าความรักที่เรามีให้ขนาดเนี้ยมันไม่เคยอยู่ในสายตาเลยหรอ เอาจริงๆอ่ะมันคงจะอร่อยมากอะเนาะแบบถ้าวิวมาร้องกับแตงอะเพราะแตงเองอ่ะแตงก็ชอบวิวร้องคือชอบ energy เขาอยู่แล้วค่ะแล้วคือเราก็ดีใจนะพอได้มาร้องกับเขาเพราะเราไม่มีโอกาสที่มาร้องด้วยกัน
มาแล้ว
คือโมมึงเป็นคนที่แบบร้องเพลงได้ทุกแนว
ทำแบบสีผมออร์แกนิกน้ำยาดีไม่กัดหนังหัวแล้วครับ
แล้วมึงเป็นคนร้องเพลงเก่งมาก คือมึงเป็นหนึ่งในไอดอลกูเลย
ใช่ใช่
เพลงเนี้ยกูไม่แคร์นะว่า
พันกว่าครับ พัน
ว่าใครจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อกูอยากได้เพลงเนี้ย
ค่าค่ากัดก็พันห้าแล้วอะ แต่ไม่รู้ว่าออร์แกนิกไม่ออร์แกนิกนะ
แล้วเราทำให้เต็มที่เว้ยเรานั่งมองตากันเต็มที่เรา
แต่แค่แบบ มันจะอาจจะได้สีที่ตรงใจสีแบบพี่แจ็คก็สวยใช่ผมก็อยากทำสีแบบพี่แจ็ค
ใช้ทั้งเสียงเพลงใช้ทั้งร่างกาย สื่อสารออกมาให้เต็มที่เราไม่รู้ว่าใครจะชอบไม่ชอบอ่ะ
ผมไม่รู้มันคือสีอะไร ผมก็จะไปเดี๋ยวผมก็จะไปถามช่างให้เขาทำให้ว่าเอาแบบพี่แจ็คอะ
แต่ขอให้เราไม่เสียใจกับมันเว้ย แล้วไปดู
แต่รอถึงโอกาสดีๆก่อนช่วงนี้ก็ ใช้แบบราคามิตรภาพไปก่อนนะครับแต่จริงๆผมไม่เสียนะ ของไม่เสียเพราะว่าผมไม่เสีย
และนี่คือการ battle กันของทีมโค้ชป๊อปครับ
ไอ้น้ำยาห้าสิบบาทเนี่ยผมก็ไม่เสีย แต่ที่มันดูแบบเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าผมมาเป่ามันแล้วก็ทำให้มันดูเสีย
คนแรก นักร้องสาวแพรวเสน่ห์ที่มีเทคนิคในการร้องเพลงที่
การที่ผมมันสุขภาพดีมันเซ็ตยากมาก
คุณแตงโม
ผมก็เลยต้องทำแกล้งให้มันดูแบบยุ่งๆให้มันแบบดูเสียๆเพื่อให้มันเซ็ตได้ง่ายขึ้นจริงๆถ้าผมสุขภาพดีเวลาแบบ
จะทำการ battle กับศิลปิน
ตอนที่ย้อมเสร็จผมก็ลงครีมบำรุงใช่ปะพอเป่าแล้วก็ปล่อยเฉยๆอะ
ที่ร้องและลีลาที่ไม่เหมือนใคร
ผมมันก็แบบคือแบบดีมากเส้นสวยแข็งแรงมาก
คุณวิว
ของเล่น ให้กัดกับน้องลงเล่นจริงเหรอ ขำๆสีแบบไบนอไหม ไม่กล้าจริงๆก็คือเราไม่รู้ว่าถ้าถ้าทำแบบไบนออะ หน้าผมอะ
เริ่ม
มันจะเข้าหรือเปล่า คือถ้าทำแล้ว กลัวมันไม่เกิดไงแต่แต่ถ้าแต่ถ้าทำแล้วดีก็คือหล่อไปเลยนะแต่ถ้าทำแล้วไม่เข้ากับหน้าก็คือแบบขี้เหร่ไปเลยนะ มันจะต้องแบบวัดแบบโอ้โหสุดๆเลยนะสีนั้นอะ มันเป็นแบบกึ่งแบบเขาเรียกสีอะไรวะสีแบบออกแบบ แต่ก็อยากลองนะเออแต่มันต้องลองแหละมันจะได้รู้ว่าสีไหนมันจะเข้ากับเราอะฮะ บางทีเราเล่นแอปมันก็ไม่เหมือน ใช่โหดมากเมื่อกี้คู่ปางทิพย์อะ โห แล้วคือแล้วทุกคู่ที่ดูมาก็คือโหดหมดเลยคู่ไอพี่นั้นก็ดีอาโฮนิเวอร์ที่เป็นเวอร์ชัน dark dark อ่ะดีมากแล้วก็เมื่อกี้ปางทิพย์ก็คือแบบ สุดทั้งสองคนเลย The Voice นี่เขาโหดจริง เป็นเวทีที่ผมไม่เคยคิดจะไปเลยครับ <laughs> เพราะว่าเรารู้ตัวว่าเราไม่ได้ร้องเพราะขนาดนั้น <laughs> จริงๆเราไม่กล้าคิดจะไป The Voice เลย ตอนแรกยังไม่กล้ามา เอ เอฟ เลย เพราะว่า เอ เอฟ ร้องเพราะก็เลยไม่กล้ามา ตอนแรกไป The Star มาตั้งหลายปีเพราะว่า The Star เขาไม่ต้องร้องเพราะมากตอนแรกอะ แบบมีองค์องค์ประกอบได้หลายอย่างไง คู่เด็กก็หมดอ่าใช่ครับ สำเนียงดีมากเลยอ่ะ ทุกคู่เลย ตั้งแต่ดูมาเนี่ย จริง ผมเพิ่งได้มานั่งดูหลังๆเนี่ยที่บอกว่า เก่งเก่งแบบโอ้ ยอมเลยอ่ะเก่งจริงๆอ่ะ ทำโชว์ออกมาได้ดีมาก สวัสดีครับน้อง ออนติกาเดี๋ยวไว้ปีนี้อืมจริงครับ ตู่ คู่สุดท้ายดูซิโหดอยู่ คู่ไหนอะพี่ ตอนนี้คู่ไหนไม่รู้เนี่ย เมื่อกี้แบบ ฟาดฟันมากอะไอจริงเมื่อกี้ปางทิพย์กับอันนั้นดีจริงนะแบบ คือได้ทั้ง อารมณ์ทุกคำเลยแบบโหร้องได้ไงวะ แล้วหน้าตาคือแบบ acting การเล่นการโชว์คือแบบ สุด ทำอะไรอยู่ครับ นั่งกินองุ่นครับ <laughs> เมามอยนะเมามอย เพิ่งเสร็จเพิ่งกลับมาจากงาน ก็เลยนั่งมาเมามอยต่อ อืมใช่ไหมครับ เดี๋ยวไว้เขาเอามาจาก คนที่ เด็ดๆของทุกซีซั่นมารวมกันมันก็ได้โหดเนาะมีแต่ตัวเก่งๆอ่ะ ก็พี่เก่งน่ะระดับพี่เก่งปางทิพย์เนี่ยโอ้โหโหดอยู่แล้วอ่ะสองคนเนี่ย แล้วแต่ละคนก็คือแบบมีสไตล์ที่ชัดเจนของตัวเองนะครับ รอพี่เก่งใช่พี่เก่งโหดจริง
โอ้โห ดูเดือดมากดูเดือดมากโค้ชจอยบอยครับเป็นไงครับ
โอ้โหนักร้องคนโปรดของผมทั้งคู่เลยนะครับ
เฮ้ยในไอจีก็สวยนะเนี่ย ไปเราย้ายที่ก่อน
สุดยอดเลยได้เห็น
วันนี้ไปให้เมื่อกี้ไป Facebook มาแล้วตอนกลางวันแต่ว่าขอไปปิดที่
ได้เห็นแบบอยู่บนเวทีด้วยกันแล้วทำโชว์บัตรออกมาด้วยกัน
Facebook ดีกว่า นะครับประชากรเราน่าจะอยู่ที่ Facebook เยอะกว่าทางไอจี
ผลตัดสินจะออกมาเป็นไงไม่ต้องไปคิดเลยแค่โชว์ออกมาได้เต็มที่อย่างนี้ดึงเอา
อ่ะใครอยากจะตามไปเมาส์กันต่อก็ไปที่ Facebook โฟกัสกิตติคุณนะครับผม
จิตวิญญาณออกมา
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่มาทักทายทาง ไอ จี นะฮะ
สุดยอด good
บ๊ายบายนะครับ
show
ขอบคุณครับโค้ช